วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2024 นะ อันนี้ประมาณเที่ยง ตอนนี้ผมก็อยู่ในใจกลางเมือง Hamburg นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบภายใน Binnen Alster ถ้าตรงนี้เป็นสะพานออกไปเนี่ย ข้างนอกเป็น Außen Alster เป็นทะเลสาบภายนอกที่จะไปเชื่อมกับแม่น้ำเอเบิล แต่ว่าเขาจะมีประตูน้ำกั้นให้นั้น เขาก็ออกเป็นของที่ จุดนี้เป็นจุดเหมือนกับว่าจุดพักผ่อนของชาวเมือง Hamburg นะฮะ เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างจะกว้าง มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะ ในกลางเมือง Hamburg ตอนนี้วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีมากกับตอนนี้ก็ร้อน ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าใส Altes Haus อันนี้ตึกนี้น่าจะเป็นบริษัทนี้น่าจะถูกซื้อไปจากเซ็นทรัล เจ้าสัว จิราธิวัฒน์เนี่ยได้ซื้อ ห้างสรรพสินค้า Altes นี่ที่ใน Hamburg มาเรียบร้อยแล้วครับ ตามข่าวว่าอย่างนั้นนะ นี่ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่Speicherstadt ซึ่งเป็น มรดกโลก เมื่อก่อนเป็นที่เก็บ พวกเป็นโกดังเก็บของต่างๆของที่มาทางเรือ ก็มีเรือทัศนาจร มีคนมาพายเรือฝึกซ้อม โอ้โห สบายสบาย อากาศก็ร้อน แต่ว่ามันร้อนแบบไม่มีเหงื่อ ก็พอได้ หน้าหนาวก็คนก็นั่งเล่นที่ท่าอากาศร้อนแดดจ้าอย่างนี้ ก็สบายสบาย นะครับ โอเค Hamburg เยอรมนี มีการกั้นก่อสร้าง ไม่น่าเชื่อนะว่าเซ็นทรัลวันนี้ได้มาซื้อ ห้างสรรพสินค้าที่นี่ ที่อัลสเตอร์เนี่ย ในเมือง Hamburg โอเคครับ Speicherstadt Hamburg 21 กรกฎาคม 2024 เป็นอาคารมรดกโลกเนี่ยอาคารพวกเนี้ย ในอดีตเป็นที่เก็บของเหมือนโกดังนะ เวลาค้าขายในเรือมา บรรทุกของเข้ามา Hamburg เป็นการค้าขาย ทั้ง นำเข้าส่งออก มันจะเห็นข้างบน ข้างบนจะมีรอก ข้างบนจะมี ตัวรอกไว้ดึงของขึ้นไป ในแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น อาคารก็เป็นอาคาร เป็นอิฐ ก่อด้วยอิฐดั้งเดิมนะ อันนี้เป็นมรดกโลก อันนี้ มีโรงคั่วกาแฟอันนี้ก็มีชื่อเสียงแล้วเราเข้าไปดูกัน ซึ่งเวลาเรือในอดีตพอเรือเข้ามาเรือบรรทุกสินค้าเข้ามาเนี่ย เข้ามาในลำน้ำปั๊บก็จะจอด แล้วก็ สังเกตว่ามันจะมีรอกอยู่บน ขื่อข้างบน แทบทุกหลังเลยนะเป็นรอก ไว้ดึงของ เข้าไปตามชั้นต่างๆเป็นช่อง ช่องนี้เปิด ช่องพวกนี้เปิด เพื่อรับของเข้าไปแล้วไปเก็บ แล้วข้างบนนี่จะมีรอก บนอาคารถึงบนอาคาร พูดง่ายก็คือว่าเรือเนี่ยบรรทุกของเข้ามาหรือมาส่งของหรือมารับของก็แล้วแต่ ก็มาจอดแล้วก็ส่งของ นี่คือเหมือนกับยุ้งเก็บของหรือโกดังเก็บของในอดีตอันนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นอาคารดั้งเดิม แน่นอนก็ต้องมีเรือท่องเที่ยวครับ นี่ก็เป็นความนิยมของคนตะวันตกนะ เอากุญแจมาแขวนที่สะพานแล้วก็สะพานเชื่อมรัก แล้วก็กุญแจมาแขวนก็เอาลูกกุญแจทิ้งแม่น้ำไปทิ้งน้ำไป ความรักอยู่ยงคงกระพัน ความรักอยู่ยงคงกระพันโดยกุญแจมาแขวนด้วยกันแล้วก็ ลูกกุญแจทิ้งน้ำไป ผูกกันจนแน่นนะ เป็นประเพณี จะเห็นในยุโรปมีเยอะมาก เกือบทุกเมืองที่มีสะพาน คู่รักก็จะเอา แม่กุญแจมาแขวน หัวเราะด้วยกันแล้วก็โยนแม่กุญแจโยนลูกกุญแจทิ้ง นี่ <laughs> โกดังเก่าถูกดัดแปลงเป็นร้านกาแฟ อันนี้คั่วกาแฟเองในร้านนะ ก็อย่างเงี้ยเห็นแล้วข้างบนจะมี รอกไว้ดึงของขึ้นไป อันนี้ยังใช้งานอยู่เพราะเปิดขายของขึ้นไปดูได้แต่ละชั้นแต่ละชั้นมีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราจะแวะไปดูร้านกาแฟกัน คาเฟ่โรสเตอไร คาเฟ่โรสเตอไรแปลว่าคั่ว โอ้คนเข้าแถว เยอะเชียว มันคั่วกาแฟ กลิ่นหอมเลย เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีกาแฟอะไรบ้าง ดูมีกาแฟจากไทยไหม มีหลายอย่างเลยมีทั้งกาแฟจากฮอนดูรัส กาแฟแบบ หวานของขม หลากหลาย ดูมีกาแฟไทยไหม เมื่อก่อนเคยเห็นมีไอ้ กาแฟจากดอยช้างไม่มีแล้วนะเมื่อก่อนมี เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว จัดชั้นใหม่โอ้กาแฟหลากหลาย โอ้ ข้างบนก็มีที่นั่งนะ โอเค ครับผมก็ลอง ซื้อ กาแฟคาปูชิโน่ มาดื่มแก้วเล็กราคา3.90 ยูโรก็ประมาณสัก150 บาทนะ เขาเติมน้ำตาลหน่อย ผมใช้ได้เลยครับ โอเค